พาไปที่จังหวัดพัทลุงพี่น้องครับผมหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวห้ามพลาดของจังหวัดพัทลุง สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าพัทลุงครับ มีสัตว์ป่าหายากและก็ใกล้สูญพันธุ์ดับแนว 82 ชนิด 1,198 โตให้ชื่นชม นักศึกษาเรียนรู้แล้วก็เป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ ถือว่าเป็นสวนสัตว์ขนาดย่อมเลยนะครับ นี่ละ สถานที่ที่เชิญชวนนักท่องเที่ยวห้ามพลาดอีกหม่องหนึ่งของจังหวัดพัทลุงนะครับ
ค่ะ
นั่นก็คือสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าพัทลุงครับ ตั้งอยู่ในพื้นที่บ้านหน้าวง หมู่ที่ 1 ตำบลบ้านนา อำเภอศรีนครินทร์ จังหวัดพัทลุงนะครับ เทิงเทือกเขาบรรทัด ที่มีพื้นที่เนินเขาและที่ราบ เดินทางสะดวกสบายครับ โดยใช้เส้นทางสายเพชรเกษมพัทลุงตรัง ระยะทาง 24 กิโลเมตร มีป้ายขนาดใหญ่บอกทางไปยังสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าพัทลุง อีกเพียงแค่ 1 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ
ปัจจุบันสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าพัทลุงนะคะ ได้มีการเพาะเลี้ยงและขยายพันธุ์สัตว์ป่าที่หายากของภาคใต้ มีการศึกษาค้นคว้าวิจัยเกี่ยวกับการเพาะเลี้ยงและขยายพันธุ์สัตว์ป่า ให้บริการวิชาการด้านการเพาะเลี้ยงสัตว์ป่า อนุรักษ์สัตว์ป่า ที่สำคัญนะคะ สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าพัทลุง ประสบความสำเร็จในการเพาะพันธุ์สัตว์ป่าหายากที่ใกล้สูญพันธุ์ เพื่อปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ ตามโครงการส่งสัตว์ป่าคืนวนา เพื่อป่าสมบูรณ์ อยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาบรรทัด ได้แก่กระจงควาย กระจงหนู ไก่ฟ้าหน้าเขียว ไก่ป่าตุ้มหูแดง นอกจากนี้ก็ยังมีชนิดและก็จำนวนสัตว์ป่านะคะ ที่อยู่ในสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าพัทลุงอีก 82 ชนิด ทั้งเบิด 1,198 โตค่ะ ที่รอให้ไปชื่นชมไปศึกษาเรียนรู้ โดยเฉพาะนักเรียนนักศึกษานะคะ ผู้ใดสนใจก็ไปเยี่ยมชมได้นะคะ เพราะว่าหม่องนี้ถือว่าเป็นหม่องที่ไปหาเบิ่งสัตว์ป่าหายาก
ครับ
สัตว์ป่าที่ใกล้สูญพันธุ์ของภาคใต้ชนิดต่างๆ นี่แหละค่ะ ไก่ฟ้าหน้าเขียวพะนะ
แสดงว่ามันจุกเติบด้วยเนาะ นางนิสากร วิศิษฏ์สรหัสครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงบอกว่าหม่องนี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ทั่วทั้งภาคใต้มีสี่หม่อง หนึ่งในจำนวนนั้นก็คือหม่องนี้แหละนะครับ เหมาะสมอย่างยิ่งอยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเทิงภูเขาบรรทัด มีพื้นที่เนินเขาที่ราบ มีต้นไม้ปกคลุม มีแม่น้ำไหลผ่านตลอดทั้งปีครับ ภายในร่มรื่นเย็นสบายเบิดมื้อ จึงเป็นสถานที่ที่สามารถพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติครับ อีกทั้งก็มีสัตว์ป่าซุมนี้แหละครับ ให้ได้เบิ่งกันนี่
ไปเบิ่งสัตว์หายากนะคะใกล้สิสูญพันธุ์
ค่ะ ที่เห็นอยู่เด้นี่ บ่หายากเลย เห็นอยู่
ใกล้สิสูญพันธุ์นะคะ